สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องช่อผกาคนสกล Channel ค่ะ มาพามาไอเลาะเขื่อนใกล้ๆหมู่บ้านนี่แหละค่ะ วิวงามงามค่ะเรือคนหาปลาค่ะ ช่วงหัวค่ำหัวแลงค่ะ บรรยากาศเย็นเย็นค่ะ พาขี่รถเลาะเบิ่งรอบเขื่อนค่ะน้ำหนุนขึ้นน้ำจนล้นค่ะ ลองลงไปทางกระทามทางฝายมันนะคะ ท่วมข้าวท่วมนาค่ะเจ้า ไปไปพี่น้อง รับชมไปนำกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องน้ำหลายบ่หลายหนุนขึ้นสิฮอดไอ้ หนทางละ ล่องไปทางหุ่นน้ำยามหมู่บ้านที่ข่อยพุ่นแหละค่ะเส้นนี้ นาไฟใกล้นาผู้ใดใกล้ไอ้น้ำยามกะ ท่วมฮอดนาเขาเขาเจ้า ตีนบ้านที่ข่อยก็ท่วมหมดละ ลงไปหัวฝายบ่ได้เลยแถวหมู่บ้านนะขาวโอกโลกอยู่ ท้องฟ้าก็งามงามพี่น้อง ในกล้องบ่ปานใดค่ะถ้าแบบไปมาเบิ่งจริงๆนี่สวยสวยค่ะ บ่ได้พามาเบิ่งโดนแล้วเคยถ่ายให้เบิ่งอยู่ค่ะรอบหนึ่ง อันนี้ก็เลยเอามาให้เบิ่งอีกรอบค่ะ ลางคนก็มาออกกำลังกายค่ะอยู่นี่ วิ่งออกกำลังกายกัน พี่น้องมีรถเคลื่อนที่ขายลูกชิ้นพร้อม ถ่ายวิวจักหน่อยก่อนค่ะ มากับหลาน อันนี้หมาจรเนี่ยค่ะเคยให้อาหารนางอยู่ นางจำได้หมาจรอยู่เขื่อนนี่นะคะ เขาเจ้าบ่เอาไปนำเขาเจ้าเลี้ยงไว้นี่แล้วก็ถิ่มไว้นี่เลย สั่งลูกชิ้นแล้วค่ะ เครื่องดื่ม ปันหลานกิน ไม้ละ 5 ค่ะ พอซื้ออยู่ น้อยๆ หั้นต้องกอดไว้ค่ะ มันดื้อ ดึงเสื้อไว้เลย คนเขาเจ้ามักมาสิดเบ็ดค่ะ แถวนี้สิดเบ็ดหาปูหาปลา กล้องข่อยเป็นหยังคือวูบๆ ขอโทษเด้อค่ะ ขอโทษขออภัย นั่งถ่าลูกชิ้นค่ะ พากันกินอิ่มแล้วค่ะ อันนั้นแพเขาเจ้าน้ำมันพัดไป สิได้พากันโง่เมือแล้วค่ะบัดนี้ มีแต่หน่อไม้ไผ่ป่าเด้อค่ะ เลาะนี่ มันท่วมขึ้นเบิด โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอลาเนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตามช่องเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการดูค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย เดินทางกลับแล้วค่ะบัดนี้ มาแป๊บๆ ค่ะ